สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับก็สำหรับประเด็น เรื่องของคลิปนี้นะครับที่เป็นประเด็นหลักเนี่ยก็ต้องโยงมาในเรื่องของเกมพรีซีซั่น ที่เราพบกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็สามารถเอาชนะได้ด้วยผลสกอร์3-1ด้วยกันนะครับสำหรับแมนยูเนี่ยได้ประตูจากอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับแล้วก็มาคาแรชฟอร์ดเจดอนซานโช ส่วนทางคริสตัลพาเลซเนี่ยได้จากลูกโหม่งของวอร์ดนะครับในนาทีที่ 74 นะครับเรื่องของการทำประตูนะครับแล้วก็การจัด11ตัวจริงออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของการเริ่มต้นเกมเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการประเดิมชุดแข่งของแมนยูชุดใหม่นะครับในช่วงซีซั่นใหม่นะครับซึ่งเป็นชุดเยือนนั่นแหละสีขาวนะครับก็ได้มีการใส่ลงเล่นเลยนะครับหลังจากที่ได้มีการโปรโมทอย่างเป็นทางการในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรื่องของการจัด11ตัวจริงนะครับก็จะมีในรายของดาวิด เดกานะครับลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับมีบรูโน่มีออตโตนี่มาซิยาวแรดฟอร์ดมาลาเซียเฟร็ดดาโลซานโชแล้วก็สกอตแม็กโทมินีนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนตัวก่อนก็คือดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยลงมาเล่นในช่วงต้นครึ่งหลังเป็นต้นไปนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนรวดเดียวเหมือนเดิมครับยกชุดนะฮะก็เกือบทั้งหมดอะนะครับมีในรายของอามัดเยโลนะครับอเล็กเตลิสวันบิซากาแล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกที่ลงมาก่อนหน้านั้นมีแอนโทนีลองกานะครับอีธานแลตนะครับฮันนิบาลเวสบี้นะครับฟิสแล้วก็มีชาลีซาวิสนะฮะซีดานิกบาวนะครับตามนี้นะฮะที่มีการเปลี่ยนลงมานะครับนะสำหรับประตูแรกที่แมนยูได้เนี่ยนะครับก็อย่างที่เราได้เห็นตามคลิปนะผมก็จะสไลด์ให้ดูเหมือนเดิมนะฮะก็มันเป็นจังหวะที่แมนยูขึ้นเกมจากริมเส้นฝั่งซ้ายครับคนที่ได้บอลตามที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็คือไทเรลมาเลเซียซึ่งเป็นแบ็กซ้ายนะฮะแล้วก็มีเจดอนซานโชที่เตรียมที่จะวิ่งทำทางไปทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มีออตโตนี่มาซิยาวมีแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็บรูโน่เฟเนสที่อยู่ในกรอบนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยไทเรลมาเลเซียก็มองเสาไกลครับอีกเสาหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเดียโกดาโลเนี่ยเติมขึ้นมาสูงแล้วนะครับเนี่ยฮะจะได้เห็นว่าดาโลเนี่ยยกมือขอบอลอยู่แล้วนะครับไทเรลมาเลเซียเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายนะครับแต่ว่าเปิดด้วยเท้าขวานะครับอาจจะเปิดแบบท่าทางแปลกๆหน่อยนะฮะก็คือไม่ถนัดนั่นแหละซึ่งมันก็ตรงกับจุดที่เดียโกดาโลเนี่ยขอบอลนั่นแหละนะครับซึ่งจากนั้นครับเดียโกดาโลก็พักอกแล้วก็เอาบอลลงแบบนิ่มๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยทางเดียโกดาโลเนี่ยก็ได้มีการใช้เท้าซ้ายในการเปิดบอลเข้ามาในพื้นที่ตรงกลางครับซึ่งจังหวะนี้ต้องดู การเคลื่อนที่ของอองโตนี่มาร์เซียลด้วยนะครับที่มาในจุดนัดพบที่พอดีพอดีเลยนะครับแล้วก็มีการเอาบอลลงแบบนุ่มๆนิ่มๆเลยนะครับจากนั้นก็ยิงกันเข้าไปนะครับ ก็ทำให้แมนยูขึ้นนำ 1-0 นะครับก็จังหวะนี้นะครับหรือว่าประตูแรกเนี่ยก็ต้องได้รับความชมแหละในจังหวะของทางวิงแบ็กของเรานะครับหรือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาของเรานะครับที่ทำได้อย่างโดดเด่นนะครับซึ่งไทเลอร์มาเลเซียเนี่ยนะครับเป็นแบ็กซ้ายแต่ว่าเปิดด้วยเท้าขวาส่วนเดโกดาโลเนี่ยก็เป็นแบ็กขวาแต่ว่าเปิดด้วยเท้าซ้ายดาโลเนี่ยเล่นได้2เท้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาร์เซียก็จบได้แบบเฉียบคมด้วยนะครับในจังหวะนี้นะฮะหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยนะครับหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ยิงไปติดนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ก็แก้ตัวนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่คือประตูแรกที่เกิดขึ้นนะฮะสวยงามนะครับเป็นการเข้าทำที่ดูเป็นระบบนั่นแหละนะฮะแล้วก็ประตูที่2ที่เกิดขึ้นครับก็เป็นจังหวะที่ทางแมนยูเนี่ยนะครับก็เริ่มจากเดวิด เดเคอาก่อนเลยนะครับเดเคอาเนี่ยก็เปิดบอลยาวนะครับไปให้กับทางตัวริมเส้นฝั่งซ้ายก็คือบรูโน่ซึ่งอย่างที่เราบอกกันไปครับจากการฝึกซ้อมช่วงหลังเนี่ยในยุคของทางเทนฮากเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยมีการซ้อมการออกบอลเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ทุกๆ section เนี่ยก็เชื่อกันว่าเดเคอาเนี่ยน่าจะมีการพัฒนาขึ้นออกบอลได้แม่นยำมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของทางบรูโน่จากนั้นเนี่ยทางแรดฟอร์ดเนี่ยก็มารับบอลต่อจากทางบรูโน่ครับแล้วก็ชิ่งกลับคืนให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสหลังจากที่บรูโน่ได้บอลจากมาคาแรดฟอร์ดนะครับที่เคาะคืนมาเนี่ยนะฮะทางมาคาแรดฟอร์ดเนี่ยก็วิ่งทำทางทางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับที่เป็นพื้นที่ว่างด้านหน้านะครับแต่ทางบรูโน่เนี่ยก็มองหาตัวไกลนะครับนั่นก็คือพวกที่อยู่แดนหน้าอย่างเช่นมาร์เซียลแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านขวานั่นเป็นจาดอนซานโชนะครับที่อยู่บริเวณสูงกว่านั้นอยู่แล้วนะครับบรูโน่เนี่ยก็เลือกที่จะมองนะครับแล้วก็ออกบอลยาวนะครับจากนั้นเนี่ยมาร์เซียก็เอาบอลลงนะครับแล้วก็มีตัวเลือกจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับทางด้านขวาก็คือจาดอนซานโชหรือว่าด้านซ้ายจะเป็นมาคาแรดฟอร์ดที่เติมขึ้นมานะครับแล้วก็ดอนนี่ฟาเดเบกที่อยู่ด้านหลังมาร์เซียอยู่แล้วนะครับที่พร้อมที่จะรับบอลนะครับจากนั้นเนี่ยมาร์เซียเลือกที่จะดอนซานโชครับ แล้วก็ให้ดูดอนนี่ฟาเดเบกครับที่วิ่งอ้อมแล้วก็เติมเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายครับก็เป็นการเคลื่อนที่ในจังหวะนี้แล้วก็จะดอนซานโชเนี่ยแทงมันทะลุช่องไปให้ออตติมาร์เซียลจากนั้นเนี่ยนะครับมาร์เซียลก็ไม่ยิงนะครับ ไม่ยิงนะฮะแต่ว่าแตะให้กับดอนนี่ฟาเดเบกดอนนี่ฟาเดเบกก็ยิงได้นะครับแต่ว่าดอนนี่ฟาเดเบกเลือกที่จะแปะมาให้ทางมาคาแรดฟอร์ดยิงโล่งๆกันเข้าไปนะครับก็เหมือนกับเป็นการโชว์การประสานงานนะครับเป็นการเข้าทำที่เป็นระบบเลยนะฮะในจังหวะนี้ครับ ก็ให้เครดิตกับนักเตะทุกคนแล้วแหละในเกมนัดนี้ครับที่ผมว่ามันดูมีทรงนะครับแล้วก็ดูที่จะพัฒนาขึ้นในเรื่องของการเล่นเกมรุกของแมนยูเรานะครับหรือว่าวิธีการเข้าทำในจังหวะแบบนี้นะฮะซึ่งลูกที่3เนี่ยก็เป็นการขึ้นเกมจากแนวรับอีกแล้วนะครับในจังหวะนี้ฮะดินเลิฟได้บอลอยู่นะครับแล้วก็ผู้เล่นของคริสตัลพาเลซเนี่ยพยายามวิ่งเข้ามา press นะครับแล้วก็ดินเลิฟเนี่ยก็เหมือนกับจนมุมเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังหา ช่องว่างในการผ่านบอลขึ้นหน้ามาได้ก็มาถึงที่เฟร็ดครับที่ลงมาล้วงบอลลึกนะฮะจากนั้นเฟร็ดเนี่ยก็ออกบอลไปริมเส้นฝั่งซ้ายครับนะแล้วก็เป็นผู้เล่นของแมนยูอย่างบรูโน่แล้วก็ทางมาคาแรดฟอร์ดนะครับที่ได้บอลจากนั้นเนี่ยแรดฟอร์ดก็แทงบอลนะครับแทงบอลไปพื้นที่เชิงลึกให้กับแดนหน้านั่นแหละให้กับทางออตติมาเซียลไม่คิดเยอะนะครับแล้วก็แปะให้กับทางเจดอนซานโชในจังหวะนี้เจดอนซานโชก็พาบอลเข้ามาพื้นที่สุดท้ายจากนั้นก็ยิงเข้าไปแบบเฉียบคมนะฮะก็เป็นลูกที่2นะครับที่มีการสร้างเกมขึ้นมาจากพื้นที่แนวรับพื้นที่เชิงลึกของทางแมนยูนะครับก็ตรงกับสิ่งที่ทางเทนฮากต้องการเลยนะฮะ ต้องมีการสร้างเกมขึ้นมาจากหลายๆส่วนแนวรับกองกลางผู้รักษาประตูก็ต้องสร้างเกมได้ด้วยนะครับรวมถึงแนวรุกอยู่แล้วที่ต้องสร้างเกมได้ดีเช่นเดียวกันนะครับนี่คือประตูที่เกิดขึ้นนะครับ5ประเด็นหลังเกมที่มาสรุปเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลนี่แหละที่จะต้องพูดถึงกันนะครับสำหรับเกมวันนี้ก็เป็นอีกเกมนะที่มาร์ซิยาลเล่นได้ดีนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับ ดูที่จะดูดีขึ้นมีที่มีทางเพิ่มขึ้นมีเรื่องของความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ที่เราได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับจากซีซั่นก่อนแล้วก็ดูดีขึ้นตั้งแต่เกมนัดแรกในช่วงทัวร์พรีซีซั่นแล้วนะครับที่มาร์ซิยาลวิ่งเติมเกมวิ่งเคลื่อนที่หาช่องว่างนะครับการประสานงานกับผู้เล่นกองกลางหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยดูที่จะมีอะไรที่ดูดีขึ้นแล้วกันสำหรับออโตมาร์ซิยาลครับในหลายๆส่วนนะก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะรักษามาตรฐานนะครับแล้วก็ความมั่นใจจุดนี้ไปเล่นในการแข่งขันจริงด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีเรื่องของสมาธิแล้วก็จิตใจที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลังจากนี้ก็หวังว่าจะดีขึ้นนะครับเรื่องของการเคลื่อนที่เนี่ยผมว่าถ้ามาทรงเนี้ยก็น่าจะมีการยกระดับแล้วก็มีการยึดตำแหน่งพื้นที่ตัวจริงได้นะครับนะถ้าเกิดเล่นแนวนี้นะมันก็ตรงกับที่เทนฮากต้องการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ แต่ละประตูที่ทำได้เนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่ มันเกิดขึ้นจากการประสานงานจริงๆนะครับของมาร์ซิยาลมันทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนที่แบบเอาแต่ยืนรอนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเคลื่อนที่สักเท่าไหร่มันจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของฟูลแบ็กทั้งสองข้างครับทาเรลมาเลเซียก็ดูที่จะปรับตัวได้ดีเพิ่มขึ้นแล้วก็นัดนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะแล้วก็เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับเติมเกมรุกได้ดีเกมรับก็พอใช้ได้นะครับเกมรุกเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะฮะส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงครับเริ่มที่จะมีการยกระดับได้ดีขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วก็ซึ่งทางเดียโกดาโลเนี่ยก็เป็นแบ็คที่ตรงกับสิ่งที่ทางเอริกเทนฮากต้องการอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องมารอดูกันว่าปรับใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยจาก 2-3 เกมที่ผ่านมาก็ปรับตัวได้ง่ายนะครับแล้วก็ดูที่จะมีทิศมีทางเพิ่มขึ้นแล้วเรื่องของการที่จะเบียดแย่งตำแหน่ง11ตัวจริงกับทางวันวิสาก้าเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นดูจากทรงเกมเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กับพวกบรรดาแนวรุกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับก็คือเรื่องของแนวรุกนะครับสามประสานในแดนหน้านัดนี้ก็มีแรดฟอร์ด จาดอนซานโช ทางออสตินมาร์เซียลนะครับ อองตินมาร์เซียลพูดไปแล้วนะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับแรดฟอร์ดก็เริ่มที่จะดูมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้พีคที่สุดนะฮะเท่ากับ2คนก็คือมาร์เซียลกับทางจาดอนซานโชนะฮะแต่ว่าก็ดูที่จะมีอะไรมีเรื่องของการเชื่อมเกมนะครับเรื่องของความมั่นใจเพิ่มขึ้นแล้วกันนะฮะสำหรับมาคาแรดฟอร์ดส่วนจาดอนซานโชเนี่ยนะครับก็ดูที่จะมีสีสันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับนะตั้งแต่เกมแรกๆที่เราได้เห็นกันนะฮะแล้วก็เรื่องของแนวรับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นัดนี้นะครับอาจจะมีเสียงโห่อยู่บ้างนะครับคือถ้าใครไปดูคลิปในโซเชียลเนี่ยนะครับก็จะมีการแคปจังหวะที่โดนโห่มานะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับถึงแม้ว่าจะโดนโห่กดดันจากแฟนบอลก็ตามนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ยังสงบนิ่งนะครับแล้วก็จัดการเกมรับได้อย่างโอเคเลยนะครับยืนคู่กับทางวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะฮะแล้วก็เรื่องของการออกบอลนะครับพยายามมองหาตัวด้านข้างอยู่เสมอนะครับอย่างเช่นในรายของไทเลมาเลเซียหรือว่าทางมาคารัตฟอร์ดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็มีโอกาสพลิกตัวยิงอีกด้วยนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะฮะก็ถือว่าทำได้ไม่คิดลึกเลยอย่างที่บอกกันไปนะครับถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเล่นไม่ดีเหมือนเดิมก็ไม่ว่ากันในเรื่องนั้นนะครับสำหรับสุดท้ายครับก็คือเรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับอย่างที่บอกกันไปว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยเป็นคนแรกนะครับที่โดนเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลังนะฮะเปลี่ยนตัวลงมาแทนสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับก่อนเพื่อนเลยนะครับแล้วก็มามีส่วนร่วมในการทำประตูอีกด้วยนะครับสำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับจัดไป1แอสซิสต์นะที่มีการแปะให้กับทางมาคาร์ดฟอร์ดนั่นเองนะฮะคือเรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลเนี่ยก็พยายามที่จะแบบอยากให้เทนฮากเนี่ยจัดลองดูหน่อยนะครับเหมือนกับเทนฮากก็ลองจัดดูให้แฟนบอลได้เห็นกันบ้างนะครับระหว่างการยืนกับ เรื่องของแม็กโทมินีเฟร็ดแล้วก็บรูโน่แต่ว่ามีการลองใช้ทางบรูโน่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกแล้วก็เฟร็ดดูบ้างนะครับใน3คนนี้นะฮะก็เหมือนกับว่าลองเอาดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยเล่นกับทีมชุดหลักของครึ่งแรกดูบ้างนะครับแล้วก็ผลงานออกมาดูดีนะครับมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ในการร่วมเล่นกับทีมชุดแรกนะครับนี่คือเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอร์เบกด้วยนะครับนะโอเคภาพรวมก็ประมาณนี้ครับนี่คือ5ประเด็นหลังเกมที่เอามาสรุปพูดคุยกันนะครับและสำหรับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเอริกเทนฮากนะครับซึ่งเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการกล่าวหลังเกมหลังจากที่เอาชนะคริสตัลพาเลซ 3-1 อย่างไรกันบ้างทางเอริกเทนฮากเนี่ยบอกว่ามันเป็นเกมพรีซีซั่นแล้วก็เราเนี่ยมีความสุขที่ได้เห็นการพัฒนาที่ดีขึ้นของทีมนะครับ แต่คุณเนี่ยก็ยังเห็นว่าเราเนี่ยต้องมีงานที่ต้องแก้ไขกันอีกเยอะนะครับซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยมีการเรียกร้องจากทีมครับเราต้อง press แล้วก็ press ตลอดทั้งเกมอีกด้วยถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็จะมีการ press สูงถ้าเรา press สูงไม่ได้เราเนี่ยก็จะมีการต้องลงมาลงบล็อกต่ำนะครับแล้วก็ต้อง press เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องทำด้วยกันทั้งทีมด้วยนะครับเช่นเดียวกับตอนที่เราเนี่ยต้องพัฒนาตอนที่เรามีบอลนะครับเราเล่นกันได้ดีแต่คุณเนี่ยก็เห็นว่าตอนที่เราขึ้นนำ 2-0 หรือ 3-0 เนี่ย ความเชื่อมั่นเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาแบบรวดเร็วเหมือนกันนะครับ พวกแนวรุกเนี่ยทำงานกันหนักมากๆครับวิ่งกันเยอะมาก ซึ่งพวกเขาเนี่ยทุ่มแรงกันไปค่อนข้างเยอะนะครับในการช่วยเล่นเกมรับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยได้รางวัลตอบแทนด้วยการทำประตูอีกด้วย เพราะเราเนี่ยสามารถแย่งบอลคืนมาได้ตรงพื้นที่สูงในสนามนะครับ มันไม่มีคู่แข่งคนไหนครับที่ชอบโดนเพรสตั้งแต่ลายแนวรับเป็นต้นมานะครับ แล้วก็มันจะได้เปรียบมากขึ้นเมื่อคุณเนี่ยทำแบบนั้นกันทั้งทีมอีกด้วย นี่คือสิ่งที่เทนฮากกล่าวหลังเกมนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่มีการกล่าวหลังเกมเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์หลังเกมก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับซึ่งทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ว่าแน่นอนครับว่าเราเนี่ยรู้สึกดีครับผลการแข่งขันเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเรื่องนั้นนะครับแถมทั้งเราเนี่ยก็กำลังเล่นฟุตบอลแบบแฮปปี้สุดอีกด้วยยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราต้องพัฒนากันต่อไปแต่เราเนี่ยก็มีเวลาที่จะปรับปรุงมันนะครับแล้วก็พร้อมสำหรับเกมแรกของซีซั่นนี้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้ครับทางบรูโน่เนี่ยยังได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าตอนนี้เราเล่นกันได้แบบดุดันยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามประสานแดนหน้าก็เข้าเพรสซิ่งกันอย่างดุดันแล้วก็เข้าได้แบบหนักหน่วงอีกด้วยพวกเขาเนี่ยทำให้ลายสุดท้ายของคู่แข่งเนี่ยโดนบีบแล้วก็ช่วยให้มิดฟิลด์ได้ขยับขึ้นไปนะครับจนทำให้เวลาเราเนี่ยแย่งบอลกลับมาได้เนี่ยเราก็อยู่ใกล้เคียงกับลูกบอลมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ครับพวกเราเนี่ยยังมีความสดมากขึ้นนะที่ได้เล่นแบบนั้นแล้วก็เราเนี่ยมีอิสระเวลาแย่งบอลกลับมานะครับพวกเราคอยกดดันพวกเขานะครับแล้วก็แย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุดให้ได้ซึ่งพื้นที่เนี่ยก็เปิดกว้างมากๆครับในพื้นที่แดนกลางครับแล้วก็มีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากๆและอย่างที่ทุกคนพูดออกมานะครับก็คือตอนนี้เราเนี่ยมีการครองบอลได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องที่บรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็เอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการกล่าวชมหลังเกมนะครับก็โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับทางโรมาโน่เนี่ยนะครับได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับตำแหน่งแบ็คขวาค่อนข้างน่าสนใจครับโรมาโน่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยก็มีความคิดถึงเรื่องของการเพิ่มเติมแบ็คขวาอยู่นะครับแต่ว่า ตอนนี้แมนยูยังไม่ได้คิดถึงแบบว่าจะไปเจาะลึกอะไรมากนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับในช่วงพรีซีซั่นเนี่ยเทนฮากเนี่ยพยายามประเมินตัวเลือกที่มีอยู่นะครับแล้วก็ตัวเลือกอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนยูจะขยับเกี่ยวกับการซื้อแบ็คขวารายใหม่เนี่ยนะฮะก็เชื่อกันว่าน่าจะต้องมีรายเก่าเนี่ยย้ายออกไปก่อนอาจจะเป็นในรายของวันบิซาก้าก็ได้นะครับส่วนในรายของเดียโกดาโลเนี่ยนะครับดูทรงแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นที่ถูกใจของทางเทนฮากอยู่แล้วนะครับคือความเข้าใจง่ายๆครับดาโลน่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของเทนฮากนะฮะแล้วก็เทนฮากก็รู้สึกแบบแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของดาโลด้วยนะครับหรือว่าภาพรวมของดาโลที่มันตอบโจทย์นะครับส่วนข่าวลือที่แมนยูเนี่ยสนใจโจนาธานครอสนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยโจนาธานครอสเนี่ยไม่น่าจะเคยตกเป็นที่สนใจของแมนยูตามที่มีข่าวลือกันออกมานะแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางโจนาธานครอสเนี่ยน่าจะมีการเซ็นสัญญากับทางโอลิมปิกมาร์เซย์ ในไม่ช้านี้นะครับนะนี่ก็คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายที่เอามาฝากกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ